นี่เลยค่ะ ไปกับปุณทริปนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะจะพามาดูผลิตภัณฑ์ใหม่
by เบนซ์ซี่
นะคะคอลลาเจนไดเปปไทด์ 100% นะคะทุกคนวันนี้เราก็ได้ช่างกิติมศักดิ์ของเรามาอีกแล้วก็คือคุณแม่ชาติ และคุณจีที่ไม่ค่อยรับดารานะคะ <laughs> รับหรือเปล่าช่วงนี้รับดาราป่ะคะ
รับสิคะ
หรอรับแล้วหรอเพราะว่า
เอาไว้กินคุณแม
แล้วไม่ใช่ดาราเหรอ
่
คือตอนนี้เขารับแต่เจ้าสาวไงเจ้าสาว
ได้แต่ก่อนโทรไปดาราไม่ค่อยรับดาราไม่ค่อยรับ
ตอนนี้เป็นช่างแต่งหน้ามากี่ปีแล้วแม่
เพิ่งเข้าวงการใหม่เรียกงานได้นะ
ตอน
อ่ะ <laughs> ไม่เยอะครับเพิ่งเข้ามาได้ประมาณสัก30กว่าปี30กว่าปี
<laughs> รู้จักกันตั้งแต่20 กว่า วันนี้มาเป็นเทรนไหนนะคะแม่ชาติพูดสิ
เทรนแบบเข้มไปก่อนแล้วอ่อนเองเข้มไปก่อนแล้วอ่อนเอง
เรา <laughs> อยากจะเล่าถึงประสบการณ์ก่อนเลยว่าตัวเบนเองอ่ะเป็นคนที่โดนล้อมาตั้งแต่ตอนที่เข้าวงการใหม่ๆพอประกวดดัชชี่เสร็จเข้าวงการเลยแล้วก็ได้ถ่ายละครเลยเป็นเด็กที่หน้าหนอนผิวไม่สวยมาเป็นนักแสดงได้ยังไงมันก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยฝังใจเนาะตั้งแต่ตอนนั้นว่าเราไม่สวยเท่าคนอื่นหรอมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราจะทำยังไงให้เราสวยขึ้นอะเราจะทำยังไงให้เราแบบดูเด็กลงทำยังไงก็ได้ที่แบบคนทักแล้วแบบเฮ้ยทำไมผิวดีขึ้นจังเลยทำไมดูแบบสวยขึ้นดูมีออร่าขึ้นพยายามที่จะหาสิ่งที่ให้เราสวยขึ้นดูเด็กลงก็เลยตัดสินใจที่จะทำแบรนด์ตัวนี้เกิดขึ้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสวยผิวดีหน้าเด็กเหมือนเบนซ์นะคะมันไม่ได้เฉพาะแค่ผู้หญิงนะผู้ชายก็สามารถที่จะทานได้ค่ะ จริงๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นอะแต่ว่าก็เกือบเกือบคือมันเป็นอะไรที่เรามีความรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะผันตัวมาเป็นนักธุรกิจบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวเองเนี่ยมีความใฝ่ฝันด้วยแหละว่าอยากจะเป็นแม่ค้าขายของนะคะก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำแบรนด์นี้เกิดขึ้นนะคะอยากให้ทุกคนเปิดใจนะคะเปิดใจในแบรนด์คอลลาเจนของเบนซ์อันนี้ด้วยนะคะก็ยังไงก็ช่วยซื้อกันคนละกล่อง2กล่องนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันค่ะ ตอนนี้เบนคิดว่าทุกคนเนี่ยตกงานกันเยอะ แล้วก็บางคนก็ไม่มีรายได้ บางคนก็เป็นแม่บ้านเฉยๆ อยากจะช่วยสามีหาเงินนะคะ สามารถที่จะมาร่วมทำงานกับเราได้นะคะสำหรับใครคนไหนนะที่มีงบน้อย ไม่มีเงินลงทุน ก็สามารถที่จะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายของเบนซี่เพียวคอลลาเจนได้ ลงทุนแค่ไม่ถึงพันน่ะคุณก็สามารถที่จะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายของเราได้เบนจะมีแบบว่าจัดคอร์สสัมมนานะคะ ก็คือบางคนเนี่ยอาจจะเอ้ยฉันจะทำยังไงดี เพราะว่าฉันน่ะเล่นโซเชียลไม่เป็นเลย ยิง ad Facebook ไม่เป็น แต่ทางเรานะคะ จะมีอาจารย์นะคะที่จะมาคอยสอนนะคะ แล้วก็คอยบอกว่าเราจะเริ่มต้นทำยังไงสื่อออนไลน์ต่างๆ ฝากไว้ด้วยละกัน ใครอยากได้สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ติดต่อไว้เลยจ้ะ ก็เป็น pure คอลลาเจนนะคะ เป็นสารสกัดแบบ 100% สารสกัดตัวนี้มาจากธรรมชาตินะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดของบรรดาคอลลาเจนทั้งหมด และที่สำคัญเนี่ยไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีน้ำตาล แล้วก็สามารถดื่มง่าย สามารถที่จะช่วยเรื่องผิวพรรณทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้น สวยขึ้นนะคะ แล้วก็เนียนขึ้น ตัวเบนเองเนี่ยเป็นคนที่พอทำงานเยอะๆนะคะรองพื้นจะไม่ติดหน้า พอกินเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบหน้าเด้งๆขึ้น ทุกคนจะเห็นใน IG ของเบนว่าเบนจะแต่งหน้าน้อยมาก ออกจากบ้านคือหน้าสดตลอดนะคะ ตัวนี้แหละที่ช่วยเบนได้นะคะ ผมแล้วก็เล็บนะคะ ก็จะสุขภาพดีขึ้น ไม่เปราะเมื่อก่อนน่ะเล็บของเบนนะคะ พอจับอะไรเนี่ยมันจะฉีกแล้วก็ขาดง่ายมาก พอได้ดื่มคอลลาเจนตัวนี้ไปนะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อายุเยอะนะคะเบนเอาตัวของเบนเองมาบอกนะว่าอายุแบบใกล้จะ 40 แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเรื่องกระดูกเรื่องข้อต่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะรักษาและซ่อมแซมไปในตัวนะคะ ก็ดูแลได้ทั้งร่างกายเลยนะคะ ทั้งผิวหน้านะคะ เล็บผมนะคะ แล้วก็กระดูกข้อต่อต่างๆนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเปิดใจกับสินค้าครั้งนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะหาได้นะคะ ในเบนซี่เพียวคอลลาเจนนะคะ กล่องนี้เลยขาวเนียนใส ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ นี่นะคะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ 100,000 กล่องนะคะ มาแล้วนะคะ ตัวแทนจำหน่ายทุกคนนะคะ พร้อมที่จะมอบของดีๆ ให้กับตัวแทนจำหน่ายทุกคนเลยค่ะ นี่ค่ะ คอลลาเจนของเรานะคะก็เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าใครที่อยากจะผิวสวยหน้าเด็กนะคะ เล็บผมสวยนะคะ นี่ต้องคอลลาเจน by เบนซี่ตัวนี้เลยค่ะ Pure Collagen Dipeptide ค่ะ ขาวเนียนใสค่ะ by เบนซี่ เบนก็ขอบคุณนะคะตัวแทนแต่ละภาคนะคะของเบนซี่นะคะคอลลาเจนไดเปปไทด์ของเบนด้วยนะคะที่ขายดีมากๆเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณตัวแทนทุกๆคนด้วยนะคะและยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆและมีโปรโมชั่นดีๆนะคะมาฝากกับลูกค้าทุกๆคนด้วยนะคะใครอยากจะผิวสวยขาวใสเนียนเหมือนเบนนะคะก็ติดตามได้เลยนะคะที่เบนซี่คอลลาเจนไดเปปไทด์นะจ๊ะติดตามได้เลยจ้ะทั้งเพจทั้ง IG ทั้ง Facebook นะคะนี่เลย นี่แหละค่ะก็เป็น1วันทำงานนะคะคอลลาเจนนะคะส่งให้กับตัวแทนจำหน่ายทุกๆคนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอนะอีกนะคะว่าไปกับปุณทริปหน้าเราจะไปไหนนะคะแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบาย